สวัสดีค่ะ ตุ๊กตาแก้วเกิดค่ะ ผู้เชี่ยวชาญประจำศูนย์สิวฝ้ากระสโรรักษ์บางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้อยากจะมา ยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะคะว่าผลิตภัณฑ์สโลลักของเราเนี่ยดียังไง คือแต่ก่อนเนี่ยตุ๊กน่ะเป็นคนเป็นสิวหนัก เป็นฝ้าเยอะนะคะ แล้วก็กระจายทั่วบริเวณใบหน้า ก็คือแบบว่ารักษาที่ไหนก็ไม่หาย แล้วก็ใช้เครื่องสำอางตัวไหนก็ไม่ได้หายขาดนะคะ ก็เหมือนกับที่คุณลูกค้าพูดแหละค่ะว่าใช้ครีมมาทุกตัวแล้ว แล้วก็ไปคลินิกต่างๆมาก็เยอะ เจ็บมาก็เยอะ แต่ก็ไม่ได้หาย คือตุ๊กบอกเลยว่าตุ๊กกล้าการันตีอีกหนึ่งเสียงเลยนะคะว่าตุ๊กเนี่ยเป็นผู้ที่ใช้จริง แล้วก็เห็นผลจริง แล้วก็หายจริงนะคะ คือจะมาบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์โซลักดีจริง แล้วก็ ผลลัพธ์ชัดเจนมาก ตุ๊กอะอยากจะให้ดูว่าตุ๊กเป็นฝ้าเนี่ยคือผิวเนี่ยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะให้ ขึ้นโชว์ให้ดูนะคะว่าเป็นหนักจริงๆ แล้วก็มาปัจจุบันนี้ก็คือผิวดีจริง แล้วก็ตอบโจทย์จริง แล้วก็พอเราใช้ผลิตภัณฑ์โซลักควบคุมดูแล มันหายจริง แล้วก็หายอย่างถาวรนะคะ แล้วก็ไม่กลับไปเป็นฝ้าหรือเป็นสิวแบบที่เราเคยเป็นมาก่อนหน้านั้น คือสบายใจมาก ต่อให้ผิวตุ๊กเนี่ยจะเป็นผิวที่แพ้ง่าย ผิวที่บอบบางนะคะ เพราะว่าตุ๊กเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ แต่ผลิตภัณฑ์โซลักตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆ จากที่แบบไปไหนไม่เคยหาย แต่สุดท้ายมาจบที่โซลักค่ะ ยืนยันอีกหนึ่งเสียง แล้วก็กล้าที่จะการันตีค่ะ บอกเลยค่ะ จบที่โซลักค่ะ ผิวคุณสวยแน่นอน เปิดใจนะคะ สวัสดีค่ะ